สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เปิดดวงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งเป็นชาวลัคนาราศีแม่ธาตุน้ำ ดวงเฮงปังรวยแน่นอน ทิศทางของเดือนเมษายน ชัดเจนและดูดี ติดตามกันได้เลยครับในคลิปนี้ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพลย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ เปิดดวงเดือนเมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎรูปดวงแหม่สวยงามและดูดี ลัคนาราศีกรกฎเอาที่เด่นๆเลยนะ แหม่จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลัคเนี่ยดาวจันทร์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎไปอยู่กับดาวพฤหัสคู่ธาตุดิน ราศีพฤษภก็เป็นราศีธาตุดินนี่ได้คู่อสีติธาตุคู่ที่หนึ่ง คือดาวคู่ธาตุดินไปอยู่ในราศีธาตุดิน ดาวพุธดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในราศีมีน ก็ได้คู่อสีติธาตุน้ำโอ้โหดินกับน้ำมีความสัมพันธ์กัน คือท่านเป็นชาวลัคนาราศีแม่ธาตุน้ำฉะนั้น เกี่ยวกับดินเกี่ยวกับน้ำเนี่ยท่านจะได้รับผลประโยชน์ โดยตรงใช้คำว่าโดยตรงนะครับ ก็คิดดูนะนี่ลัคนาราศีกรกฎใช่ไหม ธาตุน้ำเนาะ ไปดูราศีธาตุดินเนี่ยพบสหัชชะชื่อเสียง ราศีพิจิกซึ่งเป็นธาตุน้ำอันนี้ปุตตะการเริ่มต้นการลงทุนบุตรบริวาร ราศีมังกรธาตุดินก็คู่ ราศีมีนธาตุน้ำอันนี้ก็สุภะความเจริญรุ่งเรือง ราศีพฤษภธาตุดินอันนี้ก็ลาภะโชคลาภความสำเร็จเห็นไหม ฉะนั้น มุมเกี่ยวกับราศีธาตุดินและธาตุน้ำเนี่ยมันดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ และคุณได้คู่อสีติธาตุดินคู่อสีติธาตุน้ำ และพบสุภะ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองพบลาภะความสำเร็จและโชคลาภ ทิศทาง โอเค ยกเว้นเรื่องเดียวเรื่องคู่เรื่องความรักกรกฎยังไม่ค่อยดีนะเพราะดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตานียังวินาศอยู่ รอแป๊บได้ไหม จริงๆถ้ารอเนี่ยต้องนู่นเลยนะปีหกเก้าถึงจะหลุด แต่หกแปดเนี่ยน่าจะมีเรื่องดีๆเรื่องความรักอะไรแย้มๆเข้ามาแล้วแหละ นะจ๊ะแต่เอาชัวร์ต้องหกเก้า แต่หกแปดจะดีเรื่องอื่น เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะเริ่มที่ดวงแรกเลยที่ย้าย สำคัญอย่างชัดเจนนั่นก็คือดาวพระอังคารครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นการลงทุน บุตรหลานบริวาร อังคารคือการงานเอาความหมายของสองภพผสมกัน กัมมะคือการงานปุตตะสิ่งใหม่ๆงานใหม่ แล้วดาวอังคารนั้นไซก็โคจรมาถึงตัวชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็แปลว่างานเนี่ยมาถึงตัว และงานที่ได้ก็จะเป็นงานใหม่ๆอาจจะเป็นงานเสริมก็ได้ ใครที่เขาเรียกว่างานเนี่ยมีความมั่นคงอยู่แล้วคงไม่มีงานใหม่หรอกอาจารย์ นะงานที่ทำนี่ทำตั้งแต่หนุ่มยันแก่แล้ว <laughs> นะคงจะไม่มีงานใหม่เปลี่ยนงานก็อาจจะเป็นงานเสริมงานอะไร ภารกิจใหม่ก็ได้เข้ามา หรือลูกน้องใหม่ นะเพราะปุตตะแปลว่าบริวาร ได้ลูกน้องใหม่ได้สมาชิกใหม่ในที่ทำงานได้อะไรเพิ่มเติมเข้ามาเป็นลักษณะนี้ก็ได้แต่มันถึงตัวท่านไง ฉะนั้นมาดีครับดาวอังคารคือดาวอังคารเนี่ย มันเป็นดาวการงานถ้าท่านจะสังเกตดีๆนะที่ผ่านมาหกเดือน หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ดาวอังคารโคจรไม่เป็นปกติเขาเรียกว่าวิกลคติ คือเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวหยุดนิ่งเดี๋ยวถอยหลังถอยหลังเสร็จหยุดนิ่งอีกหยุดนิ่งอีกถอยหลังอีกเนี่ยตั้งแต่สิงหาปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอด ขยับกันอยู่ สองสาม ราศีอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ปกติดาวอังคารเนี่ยนะ สี่สิบห้าวันเนี่ยเขาเดินหน้าย้ายราศี เดินหน้าย้ายราศีสี่สิบห้าวันเดินหน้าย้ายราศีสี่สิบห้าวันเดินหน้าย้ายราศีสิบสองราศีเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งก็เดินครบรอบแล้ว แต่นี่หกเดือนครับอยู่กันสองราศีเนี่ยไม่ไปไหนเลยขยับขยายขยับขยายถอยถอยเดินหน้าเดินหน้านิ่งนิ่งเอานิ่งถอยอีกถอยอีกนิ่งอีก เพิ่งจะมาย้ายหนึ่งเมษานี่แหละ แล้วมาถึงตัวเลยแสดงว่าการงานเป็นไงเอาง่ายๆทายง่ายๆการงานเดินหน้าที่ผ่านมาเบื่อเบื่ออยากๆทำงาน ก็เหมือนกับไม่ใช่ว่าล้มเหลวนะ แต่เป็นลักษณะของการที่แหมมันไม่ต่อเนื่อง กำลังจะทำดีแล้วเชียกำลังจะใกล้แล้วเอ้ยภารกิจนี้ยกเลิก ไอ้ให้คนนู้นดูแทนให้คนนี้ดูแทน กำลังจะปั้น ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นโปรเจกต์เป็นโครงงานเป็นอะไรที่มันเป็นของเราอ่ะ อยู่ๆก็เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมืออยู่ๆก็ล้มเลิก เป็นลักษณะแบบนี้ถ้าท่านสังเกตดู ปัญหานี้จะหมดไปครับหลังจากผ่านหนึ่งเมษาเป็นต้นไปการงานเดินหน้าอย่างชัดเจนแล้วมาถึงตัวแล้ว มาถึงตัวไม่ต้องกลัวอะไรแล้วไม่มีถอยแล้วครับ ไม่มีถอยหลังกลับไปแล้วเดินหน้าไปอย่างเดียวแล้วต่อไปนี้สวยงามตามท้องเรื่อง เขาเรียกว่าดาวดีเข้าเรือนดี ข้อเสียมีไหมมีนิดนึง นะ ดาวอังคารตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอันหนึ่งคุณจะขยันขึ้น เพราะดาวอังคารเป็นดาวแห่งตัวแทนความขยันขันแข็ง มีความขยันความคำว่าขยันมันอาจจะไม่ได้หมายถึง การกระทำอย่างชัดเจนนะแต่หมายถึงคุณจะมีความกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้นเพราะว่า จันทร์มันคือ ดาวจันทร์น่ะคือดาวประจำตัวท่านน่ะมันเป็นดาวแห่ง จิตใจมันเป็นดาวแห่งจินตนาการเข้าใจไหม อังคารหมายถึงความขยันกระตือรือร้น เมื่อมันมาอยู่ในบ้านของดาวจันทร์มันทำให้ ความคิดความอ่าน แม้แต่ความเพ้อฝัน หรือจินตนาการอะไรของท่านก็ตามเนี่ยมันจะ มันจะ action มากขึ้น ใครที่แบบจินตนาการหรือคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยมันจะคิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น จนถึงขั้นออกมาเป็นการกระทำที่ผ่านมาคิดอ่า แล้วก็อยากจะทำก็ไม่ได้ทำ ทำแล้วก็ ไม่สำเร็จ ยกเลิกไปก่อน โอกาสไม่เป็นใจ จังหวะไม่ได้เนี่ยมันที่ผ่านมาดาวอังคารมันเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ หนึ่งเมษาเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่าง ชัดเจนมั่นคงปลอดภัยไร้กังวลครับงานเดินหน้าพาชีวาเป็นสุข สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เพียงแต่มันจะขยัน ขยันหน่อยก็เหนื่อยหน่อย ขยันแบบยิบแบบย่อยนะขยันแบบดาวอังคารที่อยู่ในกรกฎอ่ะมันจะขยันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะมันจะไม่ออกมาเป็นการกระทำแบบชัดเจนหรอกบางทีมันเหมือนกับ ลุกลี้ลุกลนอ่ะเออข้อเสียมันอาจจะเป็นตรงนี้นะ คือบางทีมันมันอยู่เฉยไม่ได้มันลุกลี้ลุกลน มันอยากจะหยิบทำนู่นทำนี่ไปกังวลไอ้นี่ทำหรือยังไอ้นี่เสร็จหรือยังเนี่ยอันนี้คือข้อเสียนะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีอาการแบบ ลุกลี้ลุกลนกลัวไอ้นั่นจะไม่เสร็จกลัวไอ้นี่จะไม่อะไร เราก็เปลี่ยนมันให้เป็นการกระทำนั่นก็คือทำให้มันเสร็จ จบ นะ บางทีกังวลหรืออะไรลักษณะแบบนี้ก็คืออย่าพยายามค้างงาน งานบางทีมันอาจจะวางปล่อยวางได้ค้างไว้ได้ แต่ใจท่านเองอ่ะมันจะเป็นกังวลเข้าใจไหม เออบางทีมันไม่มีผลหรอก ดองงานไว้ค้างงานไว้ให้มันเป็นไปตามไทม์ไลน์อย่างเงี้ยมันปกติเพียงแต่ว่าใจท่านอ่ะ มันจะไม่สงบ มันจะเฮ้ยแหมมันจะแจ็คพอตเปล่าวะ เกิดมันทวงขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราเราไม่เสร็จอย่างเงี้ยเราไม่ทันอะไรลักษณะแบบนี้แต่ เหตุการณ์ที่เป็นรูปธรรมมันจะไม่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยงานไม่เสร็จเจ้านายด่าอะไรเงี้ยไม่ไม่มี เข้าใจไหมเพียงแต่ใจเราอ่ะมันจะกังวลไปเองแล้วมันจะทำให้เราขยันแบบ ยิบยิบย่อยๆบางทีมันเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีอ่ะ เข้าใจไหม เออการจัดสรรเวลามันจะไม่ไม่ไม่เรียบร้อยไม่คงที่ บางทีกำลังจะเอนหลังจะเปิดหนังดูแล้วเฮ้ยไอ้นั่นมันยังลืมอ่ะโทร โทรไปหามันหน่อยซิว่าเฮ้ยอะไรกันอะไรเงี้ยมันบางทีมัน อันนี้คือข้อเสียข้อเดียว ที่ ท่านไปจัดการได้ บริหารจัดการวางงานแผนงานได้นะครับ ส่วนข้อดีมันก็คือเรามีความกระตือรือร้นความขยันมากขึ้นก็แปลมันออกมาให้เป็นการกระทำ แล้วการงานมันก็จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จเป็นเช่นนั้นเอง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีครับ นะ โดยเฉพาะใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะเป็นคนที่ทำงานแบบยิ่งทำได้มากยิ่งได้เงินมากนะโอ้โหคุณจะขยันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นะพวกขายของออนไลน์เนี่ยตอบตอบรับลูกค้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยออเดอร์นี่พรวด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 เลยเข้าใจไหมไม่หลับไม่นอนอ่ะ มันจะขยันแบบเขาเรียกว่าขยันแบบยิบยิบย่อยๆเพราะดาวอังคารเนี่ยมันได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาเลิก วุ่นวายแล้วรวย เออแต่มันรวยแบบเก็บเล็กผสมน้อยนะมันไม่ใช่รวยแบบตูมตามโคมคามเข้าใจไหม มันทำจากน้อยไปหามาก สินค้าออเดอร์เนี่ยอาจจะแค่หลักสิบหลักร้อย แต่มันไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเข้าใจไหมมันก็เยอะนะ เข้าใจไหมมันจะเป็นลักษณะนี้คือโอ้มันต้องขยันมากคือพูดง่ายอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา แต่ ปลายทางนั้นหนาก็คือความสำเร็จครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องงานนะ ดวงแรกที่ย้ายหนึ่งเมษาเลิกดีเวลาดีสวยงามตามท้องเรื่อง ดีเรื่องงานแต่ต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อยและความตั้งใจขยันขันแข็ง สักนิดหนึ่งครับ ถัดมาก็คือดาวพระพุธครับ ที่ผ่านมาตกมรณะ <laughs> พุธมรณะก็เป็นไง การสื่อสารขาด การสื่อสารบกพร่องหรือโทรส่งโทรศัพท์อุปกรณ์การสื่อสารมีปัญหาเจ๊งพัง นะ หลังจากนี้วันที่สิบเอ็ดเมษายนดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดาวพุธคือดาวชื่อเสียงความสำเร็จเห็นไหม แล้วมีดาวพระจันทร์ดาวประจำตัวท่านไปอยู่ในเรือนพุธเป็นราชาโชคฉโลกฉลาเข้าไปอีกแม่ สวยงามพระจันทร์เพ็ญด้วยนะแต่พระจันทร์เพ็ญก็มีราหูแต่อันเนี้ยมันจะไม่เกิดจันทรุปราคาแล้ว นะเพราะว่ามัน องศามันไอ้นี่แล้วองศามันจะหลุดแล้วนะครับ องศาอาทิตย์กับราหูมันห่างกันแล้ว นะครับมันเกิดในดวงมันเกิดในดวงหลักวิชาแต่ว่า เหตุปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็คือจันทรุปราคามันเกิดไปเมื่อสิบสี่มีนาไปแล้ว ก็คือตอนนั้นองศามันตรงกันไง เห็นไหมเนี่ยองศามันจะตรงกัน พอองศาตรงกันมันก็ เนี่ยพระจันทร์มาตรงนี้ก็สวยเลย แต่รอบเนี้ยราหูมันมันมันมาอยู่ตรงต้นต้นราศีแล้วพระอาทิตย์ก็อยู่ปลายราศีแล้วมันห่างกัน มันไขว้กันอยู่ ฉะนั้นมันก็จะยังไม่เกิด มันเกิดแต่มันไม่ได้เกิดที่ เราเห็นได้ในเมืองไทย มันจะไปเกิดอีกซีกโลกหนึ่งนะครับอ่ะ ดาวพุธเมื่อโคจรเข้าสู่ภพสุภะก็ไปเจอกับดาวศุกร์นี่ไงคู่อสีติธาตุ อสีติธาตุอะไรอสีติธาตุน้ำ พอเป็นอสีติธาตุน้ำแล้วเป็นไงครับราศีท่านเป็นราศีธาตุน้ำครับ ก็รับผลดีแบบเต็มๆชื่อเสียงความสำเร็จความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ดาวศุกร์เป็นดาวหลักทรัพย์ดาวศุกร์เป็นดาวโชคลาภ อยู่เป็นอสีติธาตุคู่กับดาวพุธอสีติธาตุน้ำ ส่งผลมาถึงตัวท่านชัดเจนและดูดี ไอ้ราหูเนี่ยร้ายนักร้ายหนา แต่มันได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์มันดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วมีดาวอังคารมาตั้งรับเป็นไงราหูมันเจอญาติของมันเพราะเป็นธาตุลม ราหูเป็นธาตุลมอังคารเป็นธาตุลมเห็นไหม อ่าราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสวยอยู่แล้วส่งผลพลังมาที่ราศีกรกฎปุ๊บเจอดาวอังคารซึ่งเป็นญาติกันเนี่ยธาตุเดียวกันเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมแต่มันไม่ได้เป็นคู่ธาตุอยู่ด้วยกัน มันตรีโกณถึงกัน มันตรีโกณถึงกันแต่มันตรีโกณกันไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่า ราหูก็อยู่ธาตุน้ำอังคารก็อยู่ธาตุน้ำเห็นไหมคู่ธาตุลมอยู่ในธาตุน้ำก็คือ คลื่นใต้น้ำ มันส่งมาแต่แต่สิ่งที่ส่งมา ส่งมาดีเพราะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ชัดเจนและดูดี ดาวอังคารมันก็ดีอยู่แล้วพอราหูส่งสิ่งดีๆมาให้ มันก็ส่งมาแบบคลื่นใต้น้ำเข้าใจไหมมันส่งมาด้วยธาตุน้ำเพราะราหูมันอยู่ธาตุน้ำ กรกฎและดาวอังคารราศีกรกฎลัคนาท่านแล้วก็ดาวอังคารมันก็อยู่ธาตุน้ำฉะนั้นลมมันผ่านน้ำอ่ะ มันก็เลยไม่เขาเรียกว่า ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าลมผ่านลมลมผ่านไฟอันเนี้ยมันมันสนุก มันถึงมันถึงแบบ โป๊ะปะเลย อันนี้ลมมันผ่านน้ำเข้าใจไหม มันก็มาแบบเรื่อยๆเรียบๆแต่มาดีจ้ะ ไม่ต้องกลัว เห็นไหมแล้วเนี่ยแต่ที่ท่านได้เต็มๆเลยคือได้พุธกับศุกร์เนี่ยที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยส่งมาถึงท่านแบบเต็มที่ทั้งหมดทั้งมวลเกิดในเรือนพฤหัสบดีพระฤหัสอยู่ภพลาภะโชคลาภอีกโอ้โห ต่อกันเข้าไปอีก ชัดเจน ดูดี นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสวยเลย นะนี่สองดวงเลยนะ โอเค ใช่ไหมอังคารก็ย้ายมาดีดาวพุธก็ย้ายไปดี ได้พลังจากธาตุน้ำอันเนี้ยก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับท่านก็คือเรื่องของความก้าวหน้ารุ่งเรืองในเรื่องบางอย่าง ในเรื่องการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของผลงาน ได้รับความสำเร็จ สอบแข่งขัน ก็ได้รางวัลดี ประกวดประชันขันแข่งอะไรก็ได้รับเป็นที่หนึ่ง สอบอะไรก็สอบผ่านเป็นช่วงนี้เพราะ เนี่ยสุภะคือความเจริญก้าวหน้า เห็นไหมพุธมันก็คือการสื่อสาร ดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะดาวพฤหัสแปลว่าเจ้าเรือนอริ อริลาภะแปลว่าแข่งขันผ่านอุปสรรคได้รับความสำเร็จ และเนี่ยมันเข้าเรือนพฤหัสฉะนั้นมันก็ต้องแปรรูปเป็นความสำเร็จครับ ดูดีเลยนะดูดีเลยแล้วดูดิพระจันทร์ก็มาอยู่ที่ราศีกันธาตุดินใช่ไหมพระจันทร์เป็นราชาโชคก็ตีโกนถึงพฤหัส แล้วโยกหน้าโยกหลังลัคนาเข้าไปอีกโอ้โห มุมดาวเนี่ยมันมันส่งเสริม ดวงท่านสวยในรูปของมุมดาว ก็เหลือเพียงดาวเสาร์ดวงเดียวที่ตกภพมรณะเนี่ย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  ใช่ไหม เหลือดาวเสาร์ดวงเดียวแล้วที่ตกภพมรณะซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าพฤษภาก็ไปแล้วจ้ะ เออมันอยู่นี่มาสองปีแล้วอะ เนี่ยท่านเจอมาสองปีแล้วใครตามคลิปผมมาจะรู้ เรื่องคู่เรื่องอะไรเนี่ยผมยังแหมยังทายดีให้ได้ไม่เต็มปาก นะแต่พอทายว่าเลิกเนี่ยแหมแม่นจังเลยค่ะอาจารย์ ก็ปัตตนิมรณะก็คือความรักคนรักจากไปไงใช่ไหม เออบางคนจากเป็นบางคนจากตายอันนี้มันเรื่องรายละเอียด เนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ย หกหกอ่ะ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ย ตอนหกสามถึงหกหกเนี่ย มันเล็งมันนั่นคือการปะทะ มีปัญหา แต่พอหกหกปุ๊บมันมรณะไปแปลว่าอะไรปัญหามันจบ ข้อดีคือปัญหามันจบ ข้อเสียมันก็คือ อ่านั่นแหละมันก็เลิกกันน่ะ มันก็ตัดขาดจากกันเพราะมันมรณะจากกัน ฉะนั้นในช่วงนี้ดาวคู่ครองอยู่ในภพมรณะจะทายว่า โอ้จะเจอคู่คู่ดีอันนี้ช่วงนี้มันก็ยังไม่ไม่ใช่ ที่มาก็ยังมาแบบแวบๆนะยังไม่ใช่ตัวจริงยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวเดือนพฤษภาดาวเสาร์ย้ายไปภพสุภะอันนี้สิโบ๊ะบะแน่นอนนะจ๊ะเออแต่ก็อย่างที่บอกกรกฎ ผมก็อยากให้รอจนถึงหกเก้านะ หรือเต็มที่ก็ปลายหกแปด แต่ปลายหกแปดผมว่ามันก็ยัง มันมาแล้วแหละมันเจอแล้วแหละแต่มันยังไม่ชัวร์ จะให้ชัวร์ต้องหกเก้า นะ แหม นานๆทีคราวนี้มาเจอของจริงคู่บุญคู่แท้ คู่บุญคู่บวชเลยแหละคราวนี้ละหกเก้ามาชัวร์ แต่บางรายหกแปด เดือนตุลาก็อาจจะมาแล้วเออ กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยมันดวงคนไม่เหมือนกันบางทีมันมันมันเจอก่อนเจอหลัง แต่โดยเกณฑ์หลักทั่วไปอ่ะ ผมว่าหกเก้าสวย นะครับอ่ะไม่เป็นไรมา ต่อกันดาวพุธแล้วเนาะทีนี้เรื่องสำคัญที่สุด สำหรับทุกท่าน ก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินครับ ดาวการเงินของท่านคือดาวพระอาทิตย์ ลัคนาราศีกรกฎนี่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็คือการเงิน ดาวอาทิตย์ครับยกย้ายวันที่สิบสี่เมษายน วันอะไร วันมหาสงกรานต์ ไม่ใช่เพราะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันมหาสงกรานต์ วันมหาสงกรานต์เกิดขึ้นเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายครับ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษวันไหนวันนั้นแหละเขาเรียกว่าวันมหาสงกรานต์คือเป็นการจุดเริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์จะตั้งต้นที่ราศีแรกของจักรราศีไง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายนตามระบบสุริยคติ แต่ในจันทรคติยังถือว่าเป็นวันอาทิตย์เพราะว่ามันย้ายคืนวันอาทิตย์ตีสี่ เช้าวันจันทร์คือจันทรคติเนี่ยเปลี่ยนวันตอนพระอาทิตย์ขึ้น เข้าใจไหมเปลี่ยนวันตอนพระอาทิตย์ขึ้น ปฏิทินสุริยคติหรือสากลเนี่ยเปลี่ยนวันตอน ยี่สิบสี่นาฬิกา ก็คือ ยี่สิบสี่นาฬิกาพ้นมาเนี่ยปฏิทินสุริยคติมันเป็นวันที่สิบสี่แล้ว แต่จันทรคติมันไม่มีวันที่ มันไม่มีวันที่สิบสี่ มันไม่มีวันที่หนึ่งถึงสามสิบ ไม่มีวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ระบบจันทรคติคือ วันอาทิตย์แรม หนึ่งค่ำเดือนห้าเข้าใจไหมมันมันบอกแค่ว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอาทิตย์วันอังคาร ปฏิทินสุริยคติก็เช่นเดียวกัน ปฏิทินสุริยคติเนี่ยเขาเวลาเขาระบุเขาระบุว่าวันที่ สิบสี่เมษายน ส่วนคำว่าวันจันทร์ที่สิบสี่เมษายนเนี่ยอันนี้คือ ภาษาพูดที่เราเติมเข้ามา คำว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสเนี่ย มันเป็นวันในระบบจันทรคติ ส่วนระบบสุริยคติคือวันที่ครับวันที่หนึ่งถึงสามสิบถึงสามสิบเอ็ด ฉะนั้น ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายตอนตีสี่สามนาทีศูนย์วินาที ของคืนวันอาทิตย์ รุ่งสางจะเป็นวันจันทร์ เข้าใจไหมอันนี้คือตามระบบจันทรคติเพราะว่านาง สงกรานต์ปีนี้คือนางทุงสะเทวีคือนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ นอนหลับตาสายญาติมานี่เห็นไหม เป็นสัญลักษณ์เลยหลับตามาบนหลังครุฑครุฑนี่ก็สัญลักษณ์ของอาทิตย์ ฉะนั้นชัดเจนครับนะระบบจันทรคติเป็นวันอาทิตย์แต่ใน ใน คุณไปดูปฏิทินเนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์สิบสี่เมษายน พอพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษอันนี้ผมทำคลิปแยกไว้แล้ว เป็นคำทำนายประจำปีเลยที่เขาเรียกว่าดูกาลโยค ก็คือวันไหนปีนี้จะเป็นธงชัยวันอาทิตย์ดีราศีไหนดีราศีไหนร้ายฤกษ์ไหนดีฤกษ์ไหนร้ายเนี่ย ผมทำคลิปแยกให้ไปแล้วนะครับประกาศสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ เนี่ยเดี๋ยวคลิปเด้งขึ้นมาหรือไม่ก็จะทิ้งไว้อีกที่หนึ่งก็คือตอนดูให้จบท้ายคลิปก็จะมี คลิปให้ดูต่อก็คือไปดูกันยาวๆเลย นะจะได้ดูว่าราศีเราดีไหมปีนี้ตามคำทำนายแบบของสงกรานต์นะ วันไหนดีวันไหนเป็นธงชัยวันไหนเป็นอธิบดีวันไหนเป็นอุบาทวันไหนเป็นโลกาวินาศ เอาไว้ใช้เป็นฤกษ์ชาวบ้าน ปีนี้นาคให้น้ำกี่ตัวฝนดีไหมอะไรเงี้ยนะคำทำนายสงกรานต์จะเป็นลักษณะนี้นางสงกรานต์ชื่อทุงสะเทวีปีนี้จะเป็นยังไงจะดีไหมเศรษฐกิจนู่นนั่นนี่เนี่ยไปดูคำทำนายในนั้นได้นะจ๊ะ อ่าทีนี้ลัคนาราศีกรกฎกลับเข้าเรื่องก็คือดาวพระอาทิตย์เป็นดาวการเงินโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาอุด ดาวอุดแสดงวาสนาพาส่งเสียช่วยคลอเคลียผักใส ให้ถึงเป้าหมาย เป็นไง อุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ วาสนาดี ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินดาวอาทิตย์เป็นอุดก็แปลว่าการเงินสูงส่งยิ่งใหญ่ แปลง่ายๆก็เงินเยอะนั่นแหละครับไม่ต้องคิดมากนะ การเงินดีครับหลังสงกรานต์ ดาวการเงินเป็นอุดมันทายอย่างอื่นเป็นไม่ได้ นะครับแล้วดาวอาทิตย์เข้าบ้านใครเข้าบ้านอังคาร อังคารมาอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่ตัวนี่ไง การเงิน ไปอยู่ในเรื่องงาน แสดงว่าเงินที่ได้ไม่ใช่เรื่องหวยละ <laughs> บอกอยากได้เงินเยอะๆค่ะอยากถูกรางวัลค่ะนะมันมันเข้าเรือนการงานครับ ฉะนั้นเงินมันต้องมาจากงานแล้วงานมันก็มาถึงตัวเห็นไหม เอาหน้า อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน ได้เงินตกเบิก ก็คือเงินน่ะจากงานน่ะ และทีเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านทำงานอิสระหรือทำกิจการธุรกิจธุรกรรมการค้าของตัวเองเนี่ยแสดงว่ารายได้ก็จะดียอดก็จะดีเพราะเงินมันจะได้เยอะใช่ไหมแต่มันได้มาจากงานนะจ๊ะ แต่ถามว่าโชคลาภมีไหมมีไม่ต้องกลัว ก็เนี่ยดาวศุกร์อะดาวโชคลาภเป็นอุดอะโชคลาภก็เยอะ ทีนี้ความโชคดีเนี่ยอย่าไปมองถึงเรื่องเรื่องสลากเรื่องลอตเตอรี่อย่างเดียว นะ เงินเดือนขึ้น งานเยอะ ได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโชคลาภมันเป็นความสำเร็จของเราทั้งนั้น เข้าใจไหม เออ ฉะนั้นทิศทางผมการันตีได้อย่างเดียวว่าเงินคุณเยอะขึ้นแน่นอนดาวการเงินเป็นอุด มาจากเรื่องไหนมาจากเรื่องงาน ไทยได้ง่ายๆแค่นี้เองไม่ต้องคิดมากครับ ดีหมดเลยสามดวงที่ย้ายในเดือนเมษายน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อพฤษภาซึ่งสำคัญมากดาวพฤหัสก็จะย้าย ดาวราหูก็จะย้ายดาวเสาร์ก็จะย้ายสนุกสนานแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะจ๊ะ กราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับเดือนเมษายนไม่ต้องคิดอะไรมากงานดีเงินดี ความสำเร็จดีชื่อเสียงดีโอ้โหดวง มาสวยมาสวย ดีทุกอย่าง ขาดอย่างเดียวคือคู่ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วโอ๊ยตายแล้วทำไมอาจารย์ทายอย่างนี้นะฉันอยู่กินกันมานานแล้วฉัน มันไม่ได้เลิกนะคนที่มีครอบครัวแล้วก็คือ อาจจะมีปัญหายังยังขัดแย้งไม่ลงตัวอยู่แต่ก็ยังอยู่ประคับประคองกันได้ อาจจะไปเป็นปัญหาคำว่าคู่เนี่ย มันก็คู่ทุกอย่างเช่น เฮ้ยคุณกำลังหาคนมาร่วมทำธุรกิจหุ้นส่วนก็ยังไม่มีสักทีอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้เข้าใจไหม นะแต่โดยทั่วไปมองเรื่องคู่เขาก็จะมองเรื่องของคู่ชีวิตคู่รักไว้ก่อนไงเนาะ กรกฎไม่ต้องตกใจ นะ เดี๋ยวบทมันจะมามันจะมาแล้วมันใช่เองนะจ๊ะอ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ ดวงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทายแต่เรื่องดีๆนะเนี่ย กรกฎครับเฮงปังรวยเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับขอให้เฮงปังรวยทุกท่านครับ โชคดีครับปีใหม่ครับสวัสดีครับ